ดีท่านผู้ชมทุกท่านนี่ครับนี่ช่องไดโนอิ Master TV นะครับผมวันนี้จะมารีวิวโมเดล godzillaเฮเซนะครับผมถามว่าผมได้มายังไงมันคือโมเดล godzillaตัวที่สองผมนะครับผมแต่ว่าผมเนี่ยทำหายแล้วผมก็ไปเจอที่บ้านเพื่อนผมแล้วผมขอคืนแล้วผมก็ได้คืนนะโอ้ยเดี๋ยวเรามารีวิวกันเลย คลิปนี้ก็ไม่เยอะนะผมก็จะเป็นงานแบบงานตั้งโชว์อะไรประมาณนั้นอ่ะ ก็จะเป็นงานแบบงานตั้งโชว์หรือว่าเป็นงานให้เด็กเล่นเนาะ แต่ผมว่าน่าจะเป็นงานให้เด็กเล่นมากกว่านะมันจะแบบว้าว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 อะไรมากกว่า นะแต่เอาไปเป็นงานตั้งโชว์ได้นะส่วนไงงานตั้งโชว์อาจจะแบบขยับไม่ได้นะเป็นงานโชว์ก็ได้นะ ผมไม่เห็นมันจุดไหนขยับได้เลยมีมีแต่นุ่มนิ่มเนี่ย โอเค เมื่อกี้ผมก็ตัดคลิปเนาะ มาดูคลิปหลังเถอะครับเป็น godzillaเฮเซนะครับผมตัวนี้ ดูคลิปหลังครับผมคลิปหลังก็ถือว่าใช้ได้เลยแต่ว่าหางนี่ เดี๋ยวก็หางมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคุณ สังเกตจากหางได้เลยว่าคือก็อดเฮเซเพราะว่า หลายๆคนอาจจะเคยเห็นใน YouTube นะที่แบบชุดยางอะไรประมาณนั้นชุดยางของ godzillaเฮเซหางก็จะเป็นประมาณนี้เลย ถือว่าดีนะ ขาก็เหมือนเนี่ย เป็นงานโชว์ได้เลยนะผม แบบตั้งโชว์แบบในตู้อะไรก็ก็ใช้ได้นะผมก็ใช้ได้นะครับผมก็ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะใครชอบก็อย่าลืมกดใช้กดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดลิงก์ไว้ให้คลิปต่อไปมาด้วยนะครับ ไม่เข้าเฟรมอะโอเคบ๊ายบาย